เอาละครับพวกผมครับ KoonChayFiw แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Dragonball Z เหมือนเดิมนะกลับมาต่อย
ทำไมต้องตีเราวะ
<laughs> อยากตีอ่ะ
มันเป็นยังไงฮึดู
ไปแล้ว
ไปครับบินได้แล้ว
นี่เราได้ดาบใหม่มา
ไหน
<laughs> มันเป็นดาบที่ตะวัน drop ได้ โยนให้แล้วโยนให้แล้ว
ดาบอะไร ดาบวะ
ไม่ได้อะอยู่ในตัว
อ้าว ไม่ได้
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
<laughs> เอ้ามันหายไปไหนวะ
เอ้า ไม่มีฟิล
โยนให้แล้วนะ
นี่เราแปลงร่างโคตรนานอ่ะ
เอ๊ะ Dragonball ยังไม่เก็บเลย
โอ้โหนี่ครับดู
เนี่ย 3ลูก
ดาวเพิ่มมาแม่งดับ
แม่ง drop มาติดกัน3ลูก
แล้วไม่เห็นนะแมป
ตรงนู้นอีกลูกหนึ่งตรงนู้นไม่รู้มาตอนไหน <laughs> ไม่เห็น
ปุ๊บบิน
จึ๊บปึ๊บ เราใส่ชุดเกราะอยู่นะเนี่ยไอชุดถ่วงน้ำหนักอะ
ตอนนี้เรดาร์แม่งไม่บักแล้วครับนี่ไม่แบบไม่กระตุกแล้ว
ตอนมี1ลูกเรามี2ลูกแล้วในกล่องมีอีก1
นะ
ก็เป็น
เท่าไหร่ละสี่
4เอาในกล่องนี้เอาในกล่องเล็ก
ใช่ไหม โอเค เราจะได้ขอพรแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มา <laughs> เอ้ยมันดอกมันได้กระดูกมากินอันนี้กินเนื้อ
ไปไหนดีวะฟิล ไหน
ไดโนเสาร์ ใช่ไหม
ดูไหนวะ ไหนวะ
แล้วมันจะให้กระดูกมาอันหนึ่งอะถ้ากินหมด
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs> มา
เราจะไปไหนดีฟิล
วันนี้จะต้องสู้กับตัวอะไรวะ
วันนี้เราคือซูเปอร์ไซย่ากอดนะครับนะ
สู้กับโดโดริที่นาเมก
ที่นาเมก
ไป
ยานใหม่ครับยานใหม่ใช้อะไรก็ได้
แม่งเอาทำไมมัน loading launcher นานเนี่ยวะโอเค
ฮึบเลขศูนย์ กด select
ปึ๊บ นาเมกไปแล้ว
A นาเมกปึ๊บ ไปครับเอ้าไม่ไปให้วะ
เดี๋ยวรอก่อน <laughs> warp อยู่ warp อยู่
อ๋อ รอโหลดครับรอฟิวโหลด มาแล้ว
เจ็บไป
ผมสู้ไปหลายตัวแล้วเนี่ย
ถึงตัวอะไรแล้วอ่ะ
นี่ ซาบอน
โอ้โหฆ่าโดโดริแล้วล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวรอ <laughs>
ไป
ก่อนเดี๋ยวค่อยสู้ฟรีเซอร์พร้อมกัน
เดี๋ยวสู้ไก่นี่เดี๋ยวไอตี
โหไดโนเสาร์มันตาม
มังกรรอ มัน
เดี๋ยวอยู่บนเขาแล้วกัน
ลง ไงวะ
ลองตีเลย
อุ้ยปะจ๊ะยานขึ้นมา
เออ
คือเอาดิ
ตีไม่ได้
บับ
กดชิป
โอ้โห โคตรโหด อันนี้เราคือเทพเจ้าก๊อด
เราจะใช้พลังแค่ 25%
จุ๊บ
จึ๊บมาโอ้
บิน แล้วตี
โอ้โห damage 71ว่ะ
โอเค
โอ้โหมันเลือด 900เอ้ยแม่งตีแรงจังวะ
เอาวะ สู้เขาฟิล
<laughs> พลัง 25% ทำอะไรมันไม่ค่อยได้แล้ว
ตีมังกรรอแล้วนะ บับ
เออ
ตีเข้าดอกอะไรวะเนี่ย ไม่บอกเลย
134
อันนี้ไม่บอกอ่ะไหนวะ
กด F4 ดูอะ
F4
เห็นไหม
ดูไงวะดูไม่ได้ไม่เห็นได้เลย
มันขึ้นข้อความอะไรไหม
ไม่ได้ไม่ขึ้น
มันมีอยู่หน้าเนี่ย Only Player Only Mob Show All เนี่ย
ไม่ได้ใส่สเกลเตอร์ไงฟิว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นคีเซนอะ
ไหนวะ
คีเซนคีเซน
ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ไม่ได้อะ เออเออ
F4 F4 ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไหนไหนดูซิ
To protect มาซาบอนซาบอน
เอ มีข้าวดอกไหนดูดิลองดิ
ฮะ โอ้ย
เท่าไหร่
เดี๋ยวดูเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
โอ้โหเยอะอยู่705ลดลงมาเหลือ640
โอ้
ลด 65
แรงอยู่ครับ มา
โอ้ซาบอน
อือสปอน
เห็นตีเข้า167อ่ะ
โอ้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 
เห็นตะวันตีเข้า167
มาดูไปดึก
อ๋อเดี๋ยว
เปลี่ยนท่าแป๊บเปลี่ยนท่าไงว่าลืมละ
ไดโนเสาร์โอ้ย
ไดโนเสาร์ก่อนเลยบับ
อ่า
ไอ้นี่น่าจะแบบไม่กี่ทีตายเจอซุปเปอร์ไซย่าก็
ให้เราระวังมันกลายร่างนะ <laughs> ถ้าไม่รีบฆ่ามันกลายร่างนะ
มีกายร่างด้วยเหรอ
เออหรือว่าอยากดูร่างกายมันอ่ะ
กายดิ อยาก
เออเดี๋ยวร
แปลงร่างสิพนุ่ม
อมันแป๊บหนึ่งอะเดี๋ยวมันก็กลาย
อือโอ้ยตีไปโดน
เออตายเลย
อ้าวตาย เอา
<laughs> มาดูตัวนี้ก็ได้เออ เจอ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 
ไปครับเราบิน
โอ้ย
<laughs>
เนี่ยรอรอรอ
โคตรเทพแล้วเนี่ยบอกเลยต่อหมด
เนี่ยมันบินตามว่ะ
โอ้โอ้มันบินตามด้วย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลายร่างดีวะ
ดูเขา กายร่างสิพนุ่มโอ้
เออ ปล่อยพลังอยู่นั่นแหละ
อ๋อตาย
เอ้า
เอา
เรียบร้อยเลยรอ4 นาทีไป
เฮ้ยมันมีคาถาไม่ใช่คาถา
<laughs> คาถาโอ้ย
เอ้ยคำสั่งเกิดใหม่อยู่อะ
เออคำสั่งใช้สิ ลืมไปแล้ว
ใช้ไงวะลื
<laughs> เลื่อนหาเลื่อนหา
มว่ะ เดี๋ยวขอไปส่องมันนึงครับสักครู่ครับ
โอ้ย เดี๋ยวมันยังไม่กลายร่างสักทีวะหรือมันต้องเลือดเหลือน้อยๆ อยู่ไหนวะมองไม่เห็น เออนี่เลือดเหลือ72
ลองดูดิ มันดูยังไงวะไม่เห็นเลือดอะ
โอ้ย ตะวันได้เรียนคีเซนมาไหม
คีเซนเหรอ คีเซนดูแป๊บ ไม่ได้เรียนว่ะ
<laughs> เจอตะวันลบออกไปนี่ที่ part ที่แล้วหรืออะไรเอ้ามันระเบิดตัวเองตายวะ
เออ เอา
แจ้งมันตีใหม่ก็ได้
น่าสงสาร
เออเออเออ เออ
เคดูแป๊บคาถาเกิดใหม่
อ่าเรียบร้อย ต่อไปน่าจะฟรีเซอร์แล้วอ่ะ To protect ไม่ใช่นี่แม่งตัวกองทัพกีนิว
มาครับเดี๋ยวเรามาเกิดใหม่กันเนี่ยมันจะมีคนบอกว่ามีคาถาเกิดใหม่
ทีมไงอ่ะขอบ้าง
C V C R V I P E
อ่า
นี่เรียบร้อย
อ๋ออ๋อ
อ่ะ จุดโอเค
มาเลยมาเลย
คาถาเกินใหม่ มาเราก็จะไปคุยกับ ท่านเจ้าพิภพ
อืม
นี่
เดี๋ยวบึ้มไดโนเสาร์เล่นแป๊บ
ไม่ต้องรออ่ะ โอเค
เอ้ยกลับร่างแล้วว่ะเวลาหมด
ต้องไปนาเมก นาเมก ต้องลงข้างล่างก่อน warp กลับบ้านก็ได้กด L เอาไม่ใช่ กดอะไรวะ เอาชิบหายแล้ว กด map ตัวไหนวะลืมแล้ว
กด
เอาช่างแม่ง
J
J อ่ะเออ J เอากลับบ้านปรับ ก็
มาเลยมาเลย
ลงยานปุ๊บ เราไปฟิวเราไป
ใกล้ฟรีเซอร์แล้วนะ
ชึบมาแล้ว อ๋อ ยานแม่งตีไม่พัง โอเคเรียบร้อย เอายานหาย
อ่า
ยานหนูหายไปอ๋ออยู่นี่
ปล่อยพลังใส่ไดโนเสาร์อยู่
เฮ้ยเราเออว่ะยังไม่เรียนคิดเซนเลย ไม่ได้ละตอนนี้
เรียนเรียน พลังพอไหมเนี่ย
มัน skill มันเต็มแล้วมี dash มี jump มี fly มีอะไรกระโดดสูงอ่ะมันกระโดดสูงมันแจ่มเดียว
มีอะไรบ้างนะ
มี
เอา
super form fly jump dash ไคโอเคน god form
มีอะไรอีกไหม มันน่าจะเหลืออยู่อีกช่องหนึ่งหน้า
หมดละ
เอาจ้ำออกก็ได้มันไม่ค่อยจำเป็นหรอก
มันกระโดดสูงนะฟิว
เรามีไฟล์ไง
มีหยอง
อ่า โอ้ย
ที่ไหนวะ ที่ไหนวะ
อยู่กองทัพไดโนเสาร์อะเคลื่อนย้ายพริบตาดิ
โอเค มาละอุ๊ยโอ้โหตกใจ โอ้โห
ดูดิโคตรเยอะ
โอเคใช้ท่าเอากดผิด
อ่า
มันมีท่าอะไรมั้งวะ ต้องให้บอกชื่อท่าเลยนะจะรู้ไหมเนี่ย
คาเมฮาเมฮ่าไง
ครับ
ตะวันคอยดูข้างหลังดีๆนะ
ไปไม่เจอ ทำไม เอาใครวะเนี่ยมันแก๊งกีนิวป่ะใช่ป่ะวะ
แก๊งกินิวใช่ โอ้ยเอื้อ
อุ้ยอันโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันใหญ่จังวะ
แม่งโคตรเยอะ
เดี๋ยวลองอีกท่าหนึ่งกัน อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ ชาร์จเร็วด้วยว่ะ อ้าวคือตายอ่ะ
ตาย
เป็นอะไรตายแล้วมันโหดขนาดนั้นเลยเหรออุ้ย
เออมันโหด
เอ้าแล้วมันมาตีเราเอ้า เด็กมันห้าวอ่ะ ได้เดี๋ยวเจออยู่ไหนวะ
เอ้ยมีชุดขาดด้วยว่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ้ย ปิวมันยิงมาจากไหนไม่รู้มันยิงมาจากไหนไม่รู้
บินหนีบินหนี
โอ้แล้วมึงหลอกผีผีหลอกไปแล้ว
เจ็บ
มาเสกครับตอนนี้ R2 protect โอเค
อ่า
อ๋อนี่ไงแก๊งกีนิว มา บวกได้ต่อหมดอุ้ยโอ้โหทำไมมันแรงจังวะ
โคตรแรง
อู้อู้ อู้
เนี่ยเรามี147แต้มเรากลับบ้านก่อนดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันแรงเกินไปป่ะ
โคตรแรงอ่ะ
โอ้ อุ้ย
จึ๊บ
ทีละตัวนะจ๊ะ ไอ้นี่ชื่ออะไรไม่รู้ บวกแม่ง เรียบร้อยตายหนึ่ง เรียบร้อยยังว่ะยังอยู่ยังอยู่
อ่า
ไอ้ดูเสาแม่งเก่งกาว่ะ
อ้าว เต็มว่ะ <laughs> สล็อตเต็ม
อะไรเต็ม
ทำไงดีวะเอาอะไรออกดี
อู้ตาย โอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะ
แดดไม่จำเป็นลบทิ้งแม่ง
โดบยาแป๊บ
มา
นี่ ตายยังวะยังบับบับ ไดโนเสาร์เก่งกาใช่ไหม อือ
เออ
ใครก็ได้ตอนเนี้ยต่อหมด
อัพเกือบเต็มว่ะ อ้าวตาย
อุ๊ตาย
อ๋อรู้ละ
คิงเยมม่า ไม่เงย
มา ยังไม่ถึงฟรีเซอร์เลยนะ
เอากดปิด กูมันจะสู้ไงวะขนาดเป็นก๊อตนะเนี่ย
เออ
นี่ก๊อตจริงหรือเปล่า
นี่มาดู
ในเรื่องมันต้องชนะไม่ใช่หรอวะ
มันต้องชนะหน้าชนะง่ายๆเกือบง่าย
เกาะแล้วแตกหรือเปล่า
เออเกาะเราเริ่มพังแล้ว
มันเป็นว่าเกาะแตกหรือเปล่า
อ่า เจ็บ
นี่พังแล้ว อยู่ไหนวะฟิล
อยู่นี่อยู่นี่ มาเลยมาเลย
คี
โอ้ย
คี
เออเออเออ
คีเซน 25วะ
เดี๋ยวจะแสดงพลัง
ไม่ได้พอสล็อตเต็ม
อ่า ลบอะไรออกก็ได้ ไม่ต้องลบหรอก เรียนไอ้นั่นดีกว่าเรียนไอ้เนี่ย
อะไร
อะไร potential อะไร unlock อะ <laughs> potential unlock
คืออะไรอ่ะ
เรียนเลยเรียนเลยดีดีมันดีมันดี
มันคืออะไรอ่ะ เอาจำออกแล้วกันนะ
เนี่ย คีเซนด้วยก็ได้คีเซนด้วยจะได้ดูพลังได้
potential มันไม่พอมันไม่พอไงฟิว
เอาแดดออก
เอาออกไปแล้วเอ้าแดดไม่เอาเสียดายออก
<laughs> เหลืออะไรบ้าง
เออแต่มันไม่แดดแล้วป่ะ
อืมแดดไม่ค่อยจำเป็นหรอก
มันไม่ค่อยแดดวะเอาแดดออกแล้วนะ
ที่จำเป็นก็มีไฟ
คืออะไรวะ ดัช กูจะเสียดายที่อัพไปนะเว้ย
อืม อัพสเต็มเลย
เอาที่อัพไป
อืมเออ
โอเคอีกครับ บับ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 
หมัดไคโอ20เท่า
โอเค ฟิวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นาเมกอะ มาเลยมาเลย เคลื่อนย้ายพริบตามาเดี๋ยวให้ดูอะไร
ตาย กด อะไรวะลืมแล้ว ปึ๊บนาเมก มาชา อ๋อเห็นแล้วด้านขวา
อ่า <laughs> เห็นไอคอนอ้ยู่
โอ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไดโนเสาร์
เห็นแล้ว
โอ้ย
ตียานไงวะยานปับ ชึบ
ตะวันต่อยไดโนเสาร์ให้หน่อย
มา
<laughs> โอ้ย
ไหน
โอ้โหมันเยอะว่ะโอ้โหสามตัวแล้วว่ะ
เจ้าไดโนเสาร์เก่าปับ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 
อือหือ
มา
เดี๋ยวจะให้ดูอะไร
ไม่ทำตายยากจังวะ
อืม <laughs> ชาร์จดิชาร์จชาร์จ
อืออือ แป๊บหนึ่งเป็นซูเปอร์ไซย่าเดี๋ยว
เออ ทำไมตะวันไม่เอาผมม่วงอ่ะจะได้เข้ากัน
ไหนวะ
เอ้ยตะวันเลือกสีผมไม่ได้นี่หว่าตะวันเป็นชาวไซย่า
เออวะ ไม่ทันละ
ต้องเป็น
เจ้าหนุ่มจะเอาใช่ไหม ชาร์จแบบ
อ่า
มา เดี๋ยวเจอเฮ้ยเป็นซูเปอร์ไซย่ามันหมดเร็วกว่าอีกนะ
ตีมันเออนั่นแหละ
ป๊อป ป๊อปป๊อป
ตะวันเห็นพันหลอดเลือดยัง
ร้อย
มาดูมาดูอันนี้เห็น700ใช่ไหม709 แล้ว
เห็นละ ไหน
อ่ะ
ดูไงว่า700 F4
F4 อะ ให้มันเป็นโชว์ออ
โช
เห็นเป็นเท่าไหร่
ว์อะไร
มันจะอยู่ข้างๆ
ไหนวะ
<laughs> มองไม่เห็น
ไหนวะ มันไม่เห็นของคนไม่ใช่เหรอ
เห็นเห็นกด F4 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นนะ
เนี่ยโชว์ออไม่เห็นนะเว้ยฟิล
เอา อัพเลยอัพเลย อัพคีเซนคีเซน
อัพไป หมดแล้วหมดแล้วแต้มหมด
เอ้า อ๋อ ดูนี่นะนี่คือพลัง 0% 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50แล้วก็55
แต้มหมด ไหน
60 65 70
ไหนวะ
75 80
ก็ไม่เห็นไง
85 แล้ว เออได้85เอง ตะวันชาร์จได้แค่50
ทำไงวะฟิล
ไออะไร unlock อะไออันนั้นอะ
ทำไงวะ
อ่านั่นแหละ
โชว์อะไรนะ
ได้85%
อ๋อแต้มไม่พอไง
เมื่อกี้มี 140กว่าแต้มเองก็อัพได้ตั้ง7ขั้นนะ
ไม่มี ไม่ทันแล้วก็อัพไอ้นั่นน่ะก็ซื้อมา 2 อันก็นั่นแหละหมดไปละ40
ไป จ้า
50
เตียง6,000 8,000 12,000
มา แล้วมันจะหาแต้มพวกนี้ได้จากไหนวะ
อ่า มันต้องตีม็อบเอา
การแต้ม
มาลองอีกทีเฮ้ยเออ เออเออ แต่เลือดมันตีเราแรงว่ะโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ย มาช่วยตีฟิวช่วยตีแล้วกันนะ
เออ โอ้ยตะวันตีมันตายแล้วว่ะ เออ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 
โอ้โอ้โอ้ตาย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 
โอ้ย
มันโหดจังวะ
เออไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
โอเค ไม่ไหวนี่คืออะไร
ซูเปอร์ไซยาบูไคโอเคนแม่ง เออเออลืมบอกไปเลย
โอ้ไม่น่าเลย
part ที่แล้วที่ไม่เห็นมีเพราะ ไฟล์เต็มนะต้องไปดูช่องตะวันเอาถ้าใครอยากดู
อ๋อ
อ่า อ๋อโคตรโหดโคตรโหด
บอกแล้วเช็คไฟล์
เออโอ้ตีที700
วะ
damage
ร่างนั่นน่ะนะ
weather clear แบบ เจ็บ
ไหนวะมันมีคนบวกไปแถวนี้มันมีเสียง
อ่า อือ เออ
<laughs> นี่มันแดงฟ้าแดงฟ้า
อ่า ไคโอเคนเนี่ยซูเปอร์ไซยาบู เออ
จ้ะ ไหนครับเราจะมาสอดส่อง คนโทษ อุ้ยโอ้
อย่าตีนะอย่าตีนะ
มันไม่ได้ตีเลย
เฮ้ยมันตีโคตรไกลเลย
โดนมันตีเนี่ย
เออกีนิวเอาไว้ตัวสุดท้ายนี่กีนิวเออ
ไหนครับ ยังไงครับ อือ
มันบอกจะไปฟ้องมาสเตอร์ฟิสเซอร์
ตาย ฟ้องเลย
มาฟิสเซอร์แล้วอะ
เราจะรอนะ
ตอนฆ่าได้ยัง
เอ้ย
โอ้ด้วยเดี๋ยวหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 539,868 battle point
รีบจังวะฟิว มันจะสู้ได้เหรอ ทุกคนคนเรามันเป็นอย่างนี้ไง เดี๋ยวฟาร์มแต้มแป๊บ
เอ้ยเจ็ดโอ้โหได้แต้มโคตรน้อย77แต้ม
ป๊อป คือ
ขนาดมาก เฮ้ย up ได้แปดเอ้ยเก้า
นี่ พีพี 65
เก้าขั้นแล้วว่ะ
5 แล้ว65แล้ว
95%ว่ะตะวัน เออพลัง95%เกือบร้อยแล้ว
โอเคปับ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  เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์เอ้ยไอ้นั่นเท่าไหร่นะอัพเท่าไหร่นะ
95%แล้วว่ะ เลเวลเก้า
อัพให้เท่าไหร่นะ
ถ้าเลเวล 10จะ100%เลย
เวลอะไร เวล9
พลังธรรมดาเนี่ยร่างธรรมดา5,766
มันตายยากจังวะไดโนเสาร์ตัวนี้
เหลือ 10เองเอ้ยทำไมตะวันตีเข้าทีละหนึ่ง
ทำไมวะเอาบักเอาบักเอาผีหลอกแล้ว
เออ อะไรเรียกมากองทัพนั่นน่ะกินต้องกินกินเนื้อรัวๆด้วย
เวล 4 มันต้องเวลเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ ฟิวเจอร์ตีดิ
เออ โอ้ย เออ
อุ้ยลืมแปลงร่างวะนึงใจเย็นนะพนุ่มแปลงร่างแป๊บโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยเออ เออเออ
โอเคอันนี้เกรดสองนี่มันเป็นร่างไหนวะ
เหลืออีกหน่อยนึงอะ เหลือไว้เลือดตัวละหน่อย
เกรดสองนี่มันเป็นร่างไหนวะฟิว
ฮะ อ๋อโอ้ยตาย
อ๋อเป็นอันนี้เหมือนเดิม
ตะวัน
โอ้โอ้โอ้ ทำไมพอยต์มันน้อยจังวะ
เอ้ยชุดเกราะพังหมดแล้วหรือเปล่าวะชุดเกราะพังหมดแล้วอ่ะ
19,000เอง เออวะเกาะพังอะ บับบับอู้มันแรงไปวะ
อืม
ตาย ตายอีกแล้ว
ตะวันตะวันจะเอาแต้มหรือจะข้าม quest ไปเฉยๆ
แต้มอยู่วะ
ชนะให้ได้นะ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้วะ ได้ได้ได้จัดไปแปลงร่างใหญ่แม่ง แต่ว่าก๊อตแม่งยังไม่ชนะเลยเอ้า
ซุปเปอร์ไซยาบูเลย
ลืม
เดี๋ยวไปรอนาเมกนะ
ไหนวะ ต้องบักก่อน วาร์ปไปวาร์ปมาวะ น่าสงสารกันนะครับ ทำไมเขาตายบ่อยอย่างนี้เอาว้าไม่ได้เออได้
อืม
ชึบโอเค
ไป
ปึ๊บปึ๊บทำเมะ มาแล้วจ้า
มาเจอหมู่บ้าน
อยู่ไหนเอ่ย
ตึ๊บ
อยู่ไหนวะ
มาเลยมาเลยว้าไปยัง
อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้ว
ไม่รู้
ขึ้นยานให้พี่เอ้ยกดผิด
เออ
เอ้ายานไม่ยาน
อืม ไม่ทุบมาก่อนนะ อ่ะแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะ
ลืม ไม่รู้
กดเจดูกดเจดูเจดู
ยานหนูมา
กดเจดู ลากไปให้ทั่ว
ไม่เห็น
<laughs> ว่าตะวันอยู่ตรงไหน
เอาแล้วยานหนูเลยนะยาน
ไม่รู้ เสียใจ
ไม่มีว่ะ
ตะวันตะวันไปไหนวะ
เอ้ยนี่
อ่านี่
อยู่นู้นไกลๆนู่น ไหน แปลงร่างก๊อตแป๊บไอ้ร่างบูดิร่างก๊อตอะไรล่ะ โอเค
<laughs>
ฟิวฟิวฟิวห้าวจังฟิว
โอ้ยโอ้ยเลือดเลือด เลือด
อันนี้คือเป็นร่างก๊อตไอ้ร่างฟ้าใช่ไหม
ทางฟ้า เออ ขู่
มันก็เป็นกดไอ้แดงๆอันไหนวะ
เออ เอ็ม แดงแดงกด
ไอ้แดงๆนี่กดอะไรนะฟิว
ไคโอเคนอะชี้ไป disable
โอเค
เฮ้ยมันล่างสุดท้ายแล้วมันล่างสุดท้ายแล้วโอ้ยโอ้ยอุ้ย
เอาวะ โอ้ โอ้ มา ได้แจงกินิวเดี๋ยวเจอ
โอ้ยผิดปุ่มผิดปุ่ม
ป๊อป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 
เออเออ
เอาดิโอ้สามทีตายว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีตีไปก่อน
ตะวันระวังระวังฟีเซอร์นะระวังตายนะ
เดี๋ยวพี่เต้ต้องมันเอาพวกนี้กัน
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นร่างสุดท้ายแล้วอะฟีเซอร์
โอ้แป๊บแป๊บแป๊บ ลบยาแป๊บลบยาแป๊บ
โอ้โหแม่งตีโคตรแรง
โอเคมับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีตรงนี้ตัวนึงปับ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 หมู700โอ้โหดอก 700 เฮดโด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยผิดปุ่ม โอ้ยโอ้ยตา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 ย
โอ้โหโคตรโหด เรียบร้อย
ตาย
อันนี้ใครวะเอ้า
ฟิเซอร์
เป็นไรพี่
ฟิเซอร์บ้าไปแล้ว
อยู่ไหนอุ้ย ฟิวเผยไปตีชาวไอ้นี่ว่ะ
เอ้า พลังเป็นสีม่วงไหม
โอ้ตายกูตายเรียบร้อย
ได้ได้ขั้นนี้มันจัดการฟิเซอร์ไม่ได้วะ
นี่ไงถึงฟีเซอร์แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เอ้ย ไม่น่าเลยว่ะ
ปึ๊บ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 
ไอ้ฟิวลอง PVP กันนะ
แน่ใจ
เฮ้ยของมันลองได้ ถอดเกาะอะไรเนี่ยถอดเกาะตีเนี่ย
อ่า
เอากลับบ้านไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจำระลึกกัน
ลึกเลยนะ
ต้องไปดูคอมมานด์ว่ะ
ดูแต้มแป๊บ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
คีเซนเวล8เอานี้แล้วกันนะเอากดผิดเอา
อ้าว ทับกดอะไร
ลบ skill
ว่า
เอ้า
<laughs> เรียบร้อยเลย
เดี๋ยว โพเท่ากับกีเซนเอาใหม่อัพใหม่
ให้ สัก200-300พอ
น่าสงสารกันนะครับ ทำไมเขาควายอย่างนี้ครับ จำได้เลเวล8อัพแป้งเลยกันเอาพออัพไม่พอว่ะหมดแล้ว
พลังไม่พอ
ทำไมเขาควายอย่างนี้
<laughs> ขนาดก๊อตเนี่ยสู้ฟิเซอร์ไม่ได้โอ้โหมัน
มันอาจจะแบบหลอกดาวหรือเปล่า
เดี๋ยวดูคอม
มันก๊อตปลอมเงี้ย
command
ก๊อตปลอม
ALIG ALIG อะไรวะ
โอ้
อ๋อ
โห VP โคตรเยอะว่ะ เชโด ไปครับ ไปเลยดีวะ หาแร่รอกันนะ บินหาแร่แบบ อ๋อเรดาร์มันยังกระตุกเหมือนเดิมใช่ไหม
ฮ่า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 
เชโดบินโคตรเร็ว เดี๋ยวนะ ทำไมหัวเราะแบบนี้วะ อะไรวะฟิล
ไม่มีไรไม่มีไร
ควรอธิบายคนอื่นฟัง
เดี๋ยว
ควรอธิบายคนอื่นฟังนะฟิล
เฮ้ยทำไมมันมาเกิดตรงนี้วะ
นะฟิลนะ
จึ๊บ ตะวัน ดู
จ๋า
นี่มานี่มาใกล้ๆ
ดูอะไรวะ
เดี๋ยวขอชาร์จแป๊บ
ไหน ไหนวะเอาอยู่นี่
ตึ๊บ อ่ะพอละ
อ่ะ
โอเคดู
เอา
ผิดปุ่ม <laughs> เอานี่ของจริง ดูดีๆเออ ซูเปอร์ไซย่าโรด
มันคืออะไรวะน่ะ อ๋อล่าง
อ้า
อ๋อรถ
ว คนชั่ว
ฟิว
ไม่บอก
ทำยังไง
ต้องเป็นคนชั่วที่สุดอะ
เอา
<laughs> นี่
ทุกคนเรา ต้องคนชั่ว
อยากลองไหมล่ะ
อ๋อ
เจอความชั่ว
อ๋อต้องเสกความชั่วใช่ไหม
อะละ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะยังไม่ชั่วเราเป็นคนดีกันแล้วกันนะ
อันนี้จะกลายเป็นบู
มาตีกันเปล่าฟิวมาตีนะคนดีไอ้คนชั่วใช่ไหมได้คนชั่วมา
อ่ะเป็นไคโอเคนนะ
เดี๋ยว
ตอนมีพลังเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอกินเนื้อก่อน
มา
ปุ๊บ
คนชั่วตามคนดี
โอ้ตะวันเลือดเหลือ600
เต็มละ
มาเอายัง จ๊อกจ๊อก <laughs> โอ้ยไม่โดน
เอายัง มา
โอ้ตะวันตีแรงเอ๊ะอยู่ไหนอือ
อือ อือ
ไหนวะ
เอาดิฟิวไหนวะอยู่ไหนวะ
<laughs> ก็ตะวันเลือดโอ้ยเลือด
อือ
โอ้ยมันมองไม่เห็น
ไหนวะ แม่งเร็วอ่ะโอ้โหโดน พลังเหรอจะได้พลังเหรอฟิวอยู่ไหน
ไหน
ออฟ
<laughs> มองไม่เห็นเลยว่ะโอ้ยค้าง
โอ้ย
<laughs> เอากลับร่างแล้วเออแล้วก็ตะวันตายแล้วเออ
เดี๋ยว ได้ ไม่ต้องโดน อือ โอ้ตกลงภาคนี้มันคือซูเปอร์ไซย่าเลยวะก็อตหรือว่าร่างไอ้นี่อะร่างบู
โลส
อ๋อ
เห็นไหม พลังแม่งหมดเหลือศูนย์เลย
โคตรเท่
แม่งบังคับกลับไปศูนย์
อุ้ยแล้วมันชาร์จค้างด้วยเชดโดโคตรเท่
ต้อง ถ้าใช้ไคโอเคนด้วยมันจะชาร์จค้างให้ แต่ถ้าใครโหลด
อ๋อ
mod ธรรมดาไปมันก็เป็นไคโอเคนไม่ได้นะมันจะเด้งออกเลย ถ้าเป็นซูเปอร์ไซย่า
ครับ
เฮ้ยทำไมคนชั่วมาเกิดตรงนี้เหรอวะ
ผีหลอก
มันเอ๊ะ
อ๋อ
อยู่ด้านขวาหรืออะไรวะ อยู่ทางไหนนี่ไม่รู้อะ <laughs> มันมาเกิดไอ้บนนี่แหละ
เอ้าแล้วตกลงอยู่ไหนล่ะ
บนไอ้หอคอยอะหอคอยพระเจ้าแต่มันไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เกิดธรรมดา
อ๋อคนมันเลว
มา part นี้ เดี๋ยว
ครับผม
<laughs> จึ๊บปึ๊บปึ๊บโชว์ก่อน อ่า part นี้ถ้าใครชอบก็ลืมกด Like กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะปุ่ม sub อยู่ <laughs> ใช่ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายขวาบนเหมือนเดิมนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
กดไลค์เลยนะ ครับผม
อ่า
บ๊ายบายครับ